จากสถิติของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยช่วงระยะเวลา 5 ปี ตั้งแต่พุทธศักราช 2547 ถึง 2551 พบว่า ประเทศไทยเกิดอัคคีภัยเฉลี่ยมากกว่า 1,700 ครั้งต่อปี ซึ่งสร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นมูลค่าหลายร้อยหลายพันล้านบาท และยังไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยลงแต่อย่างใด โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงอันเป็นศูนย์กลางความเจริญของประเทศ ที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น ยิ่งมีโอกาสเกิดเหตุได้บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในชุมชนแออัด ที่มักเกิดเพลิงไหม้จนดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ เหตุการณ์เพลิงไหม้อีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่ควรหยิบยกมาเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับท่านผู้ชมก็คือ เหตุเพลิงไหม้ที่ชุมชนประสานมิตรกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงธนบุรีได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่ 126/1 ในชุมชนประสานมิตร หลังวัดใหญ่ศรีสุพรรณแขวงหิรัญรูจีเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร จึงรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานต่างๆได้เข้าช่วยเหลือประชาชนพบว่าเพลิงได้ลุกลามเผาไหม้บ้านเรือนประชาชนที่ปลูกติดกันเกือบ 20 หลังคาอย่างรุนแรงและรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงเร่งระดมกำลังและรถดับเพลิงหลายคันเข้าฉีดน้ำดับไฟ แต่การช่วยเหลือกลับเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนเก่า การปลูกสร้างบ้านเรือนส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ปลูกติดกันหนาแน่น และทางเข้าชุมชนเป็นซอยแคบๆทำให้รถดับเพลิงไม่สามารถเข้าให้การช่วยเหลือภายในชุมชนได้ ต้องจอดไว้บนถนนอินทรพิทักษ์เท่านั้น จึงจำเป็นต้องใช้รถน้ำขนาดเล็กและเครื่องสูบน้ำชนิดหาบหามเข้าสู่จุดเกิดเหตุ และสูบน้ำจากคลองระบายน้ำที่อยู่ติดกับทางเข้าชุมชนมาฉีดสกัดเปลวเพลิง
สถานีดับเพลิงธนบุรีโดยกับผมได้สั่งการให้เจ้าที่นำรถดับเพลิงที่มีอยู่นะครับออกปฏิบัติการทั้งรถเล็กรถใหญ่ถึงเกิดเหตุแล้วปรากฏว่าในที่เกิดเหตุนะครับเป็นซอยเล็กรถดับเพลิงขนาดใหญ่เข้าไม่ได้นะครับจึงนำรถดับเพลิงขนาดเล็กเข้าไปเพื่อบริการดับเพลิงพร้อมเครื่องสูบน้ำดับเพลิงนะครับไปถึงที่เหตุพบว่าในที่เกิดเหตุมี รถของอาสาสมัคร บรรเทาสาธารณภัยและอาสาสมัครป้องกันไฟภายโรงเรียนร่วม ปฏิบัติการในที่เกิดเหตุด้วย การปฏิบัติการเหตุในครั้งนี้ มีอุปสรรคเนื่องจาก เป็นชุมชนขนาดใหญ่มี สิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารบ้านเรือน 355 หลังคาเรือนนะครับ เพลิงได้ลุกไหม้ด้วยความรวดเร็วเนื่องจากเป็นชุมชนหลังคา ชนกัน หรือเกยกันนะครับเพลิงลุกไหม้ รวดเร็วมากเนื่องจากเป็นบ้านไม้2ชั้นเป็นบ้านไม้ครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับเจ้าที่ได้ทำการดับเพลิง ด้วยความสามารถนะครับ การดับเพลิงดำเนินการไป ประมาณ38นาทีเพลิงสงบ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2ราย คือนายพิสิทธิ์ชัยนรงค์เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสำนักงานเขตบางขุนนนท์ ที่พลัดตกจากหลังคาบ้าน และประชาชนที่สำลักควันไฟ ทั้งสองคนได้รับการปฐมพยาบาล และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา
ได้ยินเสียงว่ามันดังเป๊ะๆนะแล้วก็ว่ามันระเบิดนะเพราะว่ามันมีถังแก๊ส มันระเบิดถังแก๊สเลยก็วิ่งกันใหญ่เลยก็ออกมาดูไฟไหม้ไฟไหม้ตะโกนกันใหญ่ชุลมุนวุ่นวายกันใหญ่เลย
เป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าเกือบ 2 ชั่วโมงอ่ะ
อา เยอะนานนะคะไฟลุกแดงมากเลย
สูงเลย
เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้ยังเห็นชัดเลยนะคะก็หนีกันก็เขาก็ขนกันอุตลุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ออกมาช่วยกันดับไฟพวกผู้ชายก็วิ่งกันน้ำคนละกระป๋องกระป๋อง วิ่งกันใหญ่เพราะซอยมันแคบด้วยใช่ไหมน้องไฟมันแคบแล้วบ้านเราอยู่ใกล้เห็นไฟแดงโล่เลยนึกว่าไม่รอดแล้ว
เครื่องดับเพลิงหิ้วกันมา ใช่
มีคนเขาร้องว่ามันมาแล้วมันมาแล้วอ่ะพี่ก็เข้าใจว่าเออสงสัยมันไล่ตีกันหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ที่ดูที่หน้าต่างถึงรู้ว่าไฟไหม้ไฟไหม้พี่ก็ลงมาดู ก็เห็นไฟไหม้แล้วก็โทรตำรวจมาดับเพลิงมากันเนี่ยบังเอิญวันนั้นน่ะไอ้เครื่องดับเพลิงมันเสียแต่เขาก็ไม่ได้แจ้งให้ประธานชุมชนทราบเราก็ไม่รู้ว่ามันเสีย แล้วจึงรอชุมชนอื่นเข้ามาช่วยอ่ะข้างเคียงอ่ะเข้ามาช่วยเครื่องหามหามานะดับเพลิงเล็กกันเนี่ย แล้วรถใหญ่ถึงมาแต่รถมาเยอะแน่นไปหมดเลย อันเนี้ยรถเครื่องดับเพลิงมันเสีย
แม้เหตุการณ์ในครั้งนี้จะไม่มีผู้บาดเจ็บสาหัสหรือถึงแก่ชีวิต แต่ที่อยู่อาศัยและทรัพย์สินเงินทองที่หามาทั้งชีวิตของผู้ประสบภัยหลายครอบครัว ก็ต้องถูกเปลวเพลิงเผาผลาญไปจนหมด บทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ที่จะมองข้ามไปไม่ได้ก็คือ เรื่องของพื้นที่หรือทางเข้าออกภายในชุมชน ที่จะต้องมีความกว้างและมีพื้นที่เพียงพอสำหรับให้รถดับเพลิงหรือรถกู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือได้รวดเร็วที่สุดในกรณีประสบเหตุ เพราะการช่วยเหลือที่ทันท่วงที ย่อมจะส่งผลให้ได้รับความสูญเสียน้อยที่สุด
ครับ ในกรณีเมื่อเกิดอัคคีภัยขึ้นเนี่ยนะครับในชุมชนต่างๆเนี่ย ผมเคยตั้งข้อสังเกตว่าคนกรุงเทพนี่ใจเย็นเหลือเกิน เราควรจะมีมาตรฐานเหมือนต่างประเทศเขาเมื่อเกิดไฟไหม้ขึ้น รถดับเพลิงเนี่ยควรจะต้องเข้าไปเผชิญเหตุเข้าระงับไฟเนี่ยนะครับภายใน6 นาทีนี่เป็นมาตรฐานสากล แต่สำหรับประเทศไทยหรือกรุงเทพมหานครของเราไม่มีใครเคยหยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเลยก็อยู่กันอย่างตามเวรตามกรรมคือถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างก็พยายามจะให้มากันแต่ปัญหาก็เพราะว่ารถติดอย่างชุมชนประสานมิตร ที่ซอยวัดใหญ่ศรีสุพรรณ นะครับก็เป็นเหตุเพราะว่า เจ้าพนักงานผจญเพลิงเนี่ยนะครับเข้าไปถึงช้า แทนที่จะไหม้กันไม่กี่หลังมันก็ลามปามไปเยอะแยะนะครับก็เสียหายกันอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นเช่นนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับเรื่องการจราจรเรื่องการเตรียมความพร้อมแล้วก็เรื่องการที่จะต้อง มีประสิทธิภาพนะครับทดสอบกันว่าเมื่อเกิดเหตุขึ้นในมุมไหนส่วนไหนของกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยรถผจญเพลิงเนี่ยนะครับควรจะต้องเข้าไปถึงที่นั่นได้อย่าเอาแค่6 นาทีเหมือนเมืองนอกเขาเลยครับผมว่า ถามใครๆดูเขาบอกว่า15 นาทีก็เอาให้ได้ซะก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดนะครับฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยครับ